เทวรูปพระอิศวรเป็นประติมากรรมชิ้นเยี่ยมที่มีคุณค่าเป็นพิเศษทางประวัติศาสตร์และศิลปะ ซึ่งหมายถึงความเชื่อความศรัทธาของบรรพบุรุษความก้าวหน้าวิทยาการการรอสมัยโบราณ นอกจากนี้ยังเป็นปูชนียวัตถุที่ชาวกำแพงเพชรให้ความเคารพนับถือตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคนเล่าเรื่องเมืองกำแพงเพชรค่ะ ศาลพระอิศวรเป็นโบราณสถานที่ยังใช้อยู่ในปัจจุบัน เป็นศาลหรือเทวดาตามความเชื่อทางศาสนาพราหมณ์ฮินดู ตั้งอยู่ในเขตกำแพงเมืองโบราณกำแพงเพชร และอยู่ด้านทิศตะวันออกของเขตพระราชวังโบราณ ตัวศาลในปัจจุบันได้ถูกบูรณะปรับแต่งให้ใกล้เคียงกับแบบสันฐานเดิมมากที่สุด ซึ่งมีลักษณะโครงสร้างแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้าก่อด้วยศิลาแลง ยกพื้นสูง หนึ่งจุดห้า เมตร หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเครื่องบนสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นไม้ ส่วนมากจะผุสลายไม่ค่อยเหลือหลักฐานให้เห็นแล้วค่ะ เทวรูปพระอิศวรหรือพระศิวะองค์นี้เดิมประดิษฐานอยู่ที่ศาลพระอิศวรในอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร ปัจจุบันนี้ย้ายมาอยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติกำแพงเพชรค่ะ ซึ่งฐานรอบพระบาทมีคำจารึกภาษาไทย อักษรไทยแบบสุโขทัยจำนวนสีด้านด้านละสามบรรทัด ลักษณะของเทวรูปพระอิศวรพระพักตร์รูปสี่เหลี่ยม และทรงไว้พระถาธิกะนั่นก็คือเขาเป็นรูปสามเหลี่ยม กลางพระนราชมีพระเนตรที่สามอันเป็นสัญลักษณ์สำคัญของพระอิศวร ลักษณะขององค์พระอิศวรยังคงแสดงอิทธิพลศิลปะเขมรแบบบายน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเครื่องทรงของเทวรูปได้แก่ผ้านุ่งโจงกระเบนแบบสมพศการประดับเครื่องตกแต่งอย่างมากมาย รวมทั้งการแสดงออกที่ค่อนข้างแข็งกระด้าง เพื่อแสดงถึงอำนาจบารมีของเทพเจ้า การประดับกรรเจียกที่ด้านข้างกระบังหน้านั้นเป็นลักษณะเฉพาะของศิลปะอยุธยา ซึ่งมักพบอยู่ในกลุ่มพระพุทธรูปทรงเครื่องน้อย การประดับตกแต่งดังกล่าวไม่ค่อยปรากฏในเทวรูปสมัยสุโขทัยมาก่อน ตลอดจนลวดลายต่างๆที่ปรากฏบนกระบังหน้ากลองสอและผ้านุ่งล้วนเป็นรูปแบบของศิลปะอยุธยาในช่วงพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นอกจากเทวรูปพระอิศวรยังมีการค้นพบเทวรูปบุรุษซึ่งเหลือแต่เฉพาะส่วนท่อนองค์ แต่ส่วนพระเศียรพระกรบริเวณบั้นพระองค์ลงไปถึงพระบาทได้ชำรุดหักหายไป ศิลปะอยุธยาช่วงกลางของพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และเทวสตรีหล่อด้วยสำริดสันนิษฐานว่าอาจเป็นพระอุมาชายาของพระอิศวรหรือพระลักษมีชายาของพระนารายณ์พระเศียรและพระกรทั้งสองข้างหักหายไป แม้ว่าเครื่องทรงของเทวสตรียังคงแสดงถึงเค้าโครงของศิลปะขอมหรือเขมร แต่เมื่อพิจารณาลวดลายที่ปรากฏบนเครื่องทรงกลับเป็นลวดลายของศิลปะอยุธยา การพบข้อความจารึกที่บริเวณฐานเทวรูปพระอิศวรเมืองกำแพงเพชร ส่งผลให้เทวรูปมีความสำคัญเป็นอย่างมากต่อการศึกษาเรื่องราวประวัติศาสตร์ เนื่องจากจารึกดังกล่าวเป็นการบันทึกเรื่องราวการสร้างและเหตุการณ์ต่างๆ ขณะช่วงเวลานั้นมีทั้งสิ้นสี่ด้านด้านละสามบรรทัด โดยเฉพาะในบรรทัดที่หนึ่ง ซึ่งระบุตรงกับปีพุทธศักราช สองพันห้าสิบสาม ในรัชกาลสมเด็จพระรามาธิบดีที่สอง แห่งราชวงศ์สุพรรณภูมิ มีใจความว่า
เจ้าพระยาศรีธรรมาศกราชประดิษฐานพระอิศวรนี้เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าสิบสาม เพื่อให้คุ้มครองสัตว์สี่เท้าสองเท้าในเมืองกำแพงเพชรให้บำรุงพระพุทธศาสนาทั้งพุทธและพราหมณ์ให้ซ่อมแปลงพระมหาธาตุและวัดบริวารทั้งในและนอกเมืองให้ทำนุบำรุงถนนหนทางต่างๆขุดคลองแม่ไตบางพ้อและปรับปรุงระบบชลประทานท่อปู่พระยาร่วงไปถึงเมืองบางพลานเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่กษัตริย์กรุงศรีอยุธยาสองพระองค์องค์หนึ่งสันนิษฐานว่าคือสมเด็จพระรามาธิบดีที่สองผู้เสวยราชสมบัติณเวลานั้นอีกองค์หนึ่งสันนิษฐานว่าคือพระเจ้าอยู่หัวองค์ก่อนหน้านี้ซึ่งอาจหมายถึงสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สามหรืออาจหมายถึงสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สี่ซึ่งจะขึ้นครองราชสมบัติเป็นกษัตริย์องค์ถัดไป
การสักการะบูชาและองค์ประกอบการบูชาองค์พระอิศวร แท่นบูชาที่เราเห็นอยู่สามารถประดิษฐานร่วมกับเทพองค์อื่นได้ เช่น องค์พระพิฆเนศซึ่งเป็นพระโอรสของพระองค์ท่าน และยังมีศิวลึงซึ่งเป็นสัญลักษณ์แทนพระองค์ท่านถ้าหากว่าเป็นการตั้งแท่นบูชาในบ้านนะคะ ก็ยังเช่นเดิมนะคะ สามารถตั้งรวมกับเทพองค์อื่นได้ เราควรที่จะใช้ผ้าสีขาวนะคะ ซึ่งบ่งบอกถึงความบริสุทธิ์ ความเรียบง่าย ความสมถะ ถ้าเป็นสีแดงก็จะบ่งบอกถึงความรุ่งเรือง ความสดใส แต่สีที่เป็นผ้าพิมพ์ลายเสือจะเป็นสีที่บ่งบอกถึงพระองค์ท่าน บ่งบอกถึงความเป็นพราหมณ์ บ่งบอกถึงความเป็นนักพรต ทั้งสามสีนี้เป็นสีที่เหมาะสมและเป็นสีที่พระองค์ท่านโปรด สีที่พระองค์ท่านไม่โปรดคือสีที่บ่งบอกถึงความไม่สมถะ เช่นความมันวาว สีทอง เป็นสีที่พระองค์ท่านไม่โปรด เครื่องสังเวยและของที่จะถวายท่าน แต่ละท้องถิ่นนั้นไม่เหมือนกัน แต่ที่นี่จังหวัดกำแพงเพชร มักใช้ดอกไม้ป่าที่ไม่มีกลิ่นฉุน หรือดอกดาวเรือง เพราะเป็นความเชื่อว่าจะเป็นความเจริญรุ่งเรืองตามที่เราขอพรพระองค์ท่าน นอกจากนั้นก็ยังมีธัญพืชนะคะ ซึ่งหาได้ง่ายตามท้องถิ่นของแต่ละที่ตามความเชื่อแต่ที่นี่ก็มักใช้ถั่วแดงนะคะ ซึ่งเม็ดใหญ่นะคะ งอกง่าย ถั่วเขียวตกที่ไหนก็งอกที่นั่นเหมือนลักษณะของถั่วงอก แล้วก็งาขาว เม็ดของงาขาวเนี่ยเล็กนิดเดียวแต่เยอะมากเลยนะคะ เหมือนพรของพระองค์ท่านให้เรานับได้ไม่ถ้วนนะคะ ลูกเดือย น้ำของลูกเดือยเนี่ยค่ะสามารถที่จะเป็นยารักษาโรคได้ด้วยเช่นกัน และเรามีความเชื่อว่าบางครั้งนำกลับไปจะเป็นอาหารมงคลแก่เรา ผลไม้ที่จะใช้ไหว้ส่วนใหญ่แล้วมักจะเป็นผลไม้ที่มีเนื้อนุ่มไม่มีกลิ่นฉุน นิยมใช้กันก็จะมีแอปเปิลลูกพีชลูกแพรหรือมะม่วงสุกค่ะ หรือถ้าจะถวายขนมก็มักจะเป็นขนมประเภทแป้งที่ใส่กับนมเนย น้ำตาล มะพร้าวหรือกะทินั่นเองนะคะ ไม่โปรดอาหารที่ใส่ไข่นะคะ อย่างทองหยิบทองหยอดฝอยทองจะมีไข่ผสมอยู่ ซึ่งจะไม่มีการถวายอาหารคาวหรือมีเนื้อสัตว์ค่ะ ศาลพระอิศวรแต่เดิมได้ประดิษฐานเทวรูปจำนวนหลายองค์ หนึ่งในนั้นคือรูปหล่อพระอิศวรสำริด ซึ่งเมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยยี่สิบหก ชาวเยอรมันชื่อนายลัสมันได้ลักลอบตัดพระเศียรและพระกรทั้งสองข้างเพื่อนำออกนอกประเทศ แต่กงสุลเยอรมันจับได้และอายัดไว้ พร้อมทั้งแจ้งให้ฝ่ายไทยทราบ
หลังจากนั้นรัชกาลที่ห้าทรงมีรับสั่งให้พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าประดิษฐ์วรการอธิบดีกรมช่างสิบหมู่ในขณะนั้น
นำพระเศียรพระกรเชื่อมติดกับองค์เทวรูปดังเดิม จนเมื่อมีการจัดตั้งมิวเซียมหลวงในบริเวณพระราชวังบวรสถานมงคล ได้อัญเชิญเทวรูปพระอิศวรมาประดิษฐานไว้ที่พระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์ จนต่อมาในปีพศสองพันห้าร้อยสิบสี่ จึงได้อัญเชิญมาจัดแสดงณพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติกำแพงเพชรจนถึงปัจจุบันเทวรูปพระอิศวรสำริดที่ประดิษฐานที่ศาลพระอิศวรในปัจจุบันได้จำลองขึ้นในสมัยนายชาวัฒน์สุดลาภา พศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ถึง พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เป็นผู้ว่าราชการจังหวัด ส่วนเทวรูปพระอิศวรสำริดองค์จริง ปัจจุบันอยู่ในความดูแลของกรมศิลปากร จัดแสดงอยู่ในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติกำแพงเพชร และขอเชิญชวนคนไทยทั้งประเทศมากราบขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลกันค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ